ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่โลกของฟุตบอลกับผมเดอะนัทเทพบอลครับจะเจอกับนัดหน้าช่องแบบนี้เป็นประจำทุกวันกับบทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลครับและแน่นอนหน้าช่องนี้สามคู่เน้นๆเอาไปเทหน้าตักได้เลยครับตั้งใจวิเคราะห์และคัดสรรมาให้แล้วเป็นอย่างดีครับเมื่อวานนี้โลกของฟุตบอลกับเดอะนัทหน้าช่องครับไม่ทำให้ผิดหวังจัดวางไว้ให้สามคู่เข้าไปสองยกไปหนึ่งนี่แค่ผลงานหน้าช่องนะครับในครอบครัวไม่ต้องพูดถึงใช้คำว่าฟินจัดๆกันได้เลยครับเมื่อวานนี้ตระกูล วี ไอ พี ที่จัดวางไว้ให้ ทั้งสามตัวเนี่ยนะครับมาเต็มมาครบจบกันทุกระบบและชุดอัลบั้มสามก็วินวินเข้มๆไปถึงสองชุดใครที่อยากรู้ว่าผลงานในครอบครัวเป็นยังไงสามารถเพิ่มเพื่อนยับใต้รูปโปรไฟล์เข้ามาดูผลงานกันก่อนได้ถ้าถูกใจเปิดใจเข้ามาเนี่ยตามผลงานกันในครอบครัวตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงได้เลยครับบอกเลยว่านัดและทีมงานไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอเพียงเปิดใจครับไม่เปิดใจก็ไม่เปลี่ยนแปลงครับและสำหรับโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันนี้กลับมาแล้วครับกับลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและอีกหลากหลายลีกที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้วันนี้ครับสิบเจ็ดสิงหาคมเข้มข้นเสียเหลือเกินครับแต่หน้าช่องตรงนี้สามารถจิบยกมาได้แค่สามคู่จริงๆอยากได้เน้นๆหนักๆมากกว่าหน้าช่องอย่าลืมครับตามเข้ามาเจอเจอกันในครอบครัวได้เลยใต้รูปโปรไฟล์เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับกับสามคู่ที่เอาไปเน้นๆเทหน้าตักกันได้เลยในโลกฟุตบอลของเดอะนัทจะเป็นคู่ไหนทีมไหนกันบ้างวันนี้ตั้งใจวิเคราะห์หยิบยกมาฝากจริงๆไปชมกันได้เลยครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเปิดหัวกันที่คู่ หกโมงครึ่งวันนี้เลยครับก็เป็นทางด้านทีมน้องใหม่จากแชมเปี้ยนชิพอังกฤษที่เพิ่งเลื่อนชั้นเข้ามาอย่างในด้านของอิปสวิชทาวน์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนผู้แข็งแกร่งเลยก็ว่าได้อย่างในด้านของหงแดงลิเวอร์พูลนั่นเองครับซึ่งแน่นอนก่อนลงเตะสื่อต่างประเทศหยิบยกให้กับทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลถูกมองว่าเหนือกว่าหนึ่งตุงยังไม่เพียงพอตัวชาไปข้างหนึ่งครับแต่หากลิเวอร์พูลชนะด้วยผลต่างอย่างน้อยสองเมล็ดได้ได้เฮกันแบบเต็มๆครับเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาน่าเจาะลึกเข้าไปดูครับในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมและความพร้อมของทั้งสองทีมครับสำหรับคู่นี้เองแล้วเน้นๆหนักๆครับเทหน้าตักไปที่ทีมเยือนอย่างหงแดงลิเวอร์พูลได้เลยครับอิปสวิชทาวน์เองเนี่ยต้องบอกว่าผลงานในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดูดีครับในการเตรียมความพร้อมศึกฟุตบอลกระชับมิตรห้าเกมหลังสุดก็แพ้ไปสองครับเก็บชัยชนะไปถึงสามเกมแล้ววันนี้แน่นอนการเล่นในบ้านสถิติของอิปสวิชทาวน์ก็ค่อนข้างดูดีครับแต่การเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมที่แข็งแกร่งครับอย่างในด้านของหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นงานยากของอิปสวิชทาวน์อย่างแน่นอนครับหงแดงลิเวอร์พูลครับในช่วงกระชับมิตรที่ผ่านมาถือว่าผลงานโดดเด่นเสียเหลือเกินห้าเกมหลังสุดในเกมกระชับมิตรเตรียมความพร้อมเก็บชัยไปถึงสี่เสมอหนึ่งครับและแนวรุกเองเนี่ยผลิตสกอร์ได้แบบต่อเนื่องในเรื่องของการที่หยิบยกให้กับทางด้านของลิเวอร์พูลถูกมองว่าเหนือกว่าวันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับและกระแสของลิเวอร์พูลเองภายใน น่าจับต้องเสียเหลือเกินครับเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้แล้วขุมกำลังระบบทีมครับและประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแน่นอนว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าแบบชัดเจนวันนี้กระแสก็ค่อนข้างที่จะเทและเอ็นเอียงไปที่ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลหนึ่งประตูมาไวครับลิเวอร์พูลเองไหลถึงประตูที่สองอย่างแน่นอนกระแสน่าจับต้องแบบนี้เน้นๆหนักๆครับไปที่ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกหนึ่งคู่ครับสามทุ่มวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าจับตามองจริงครับวันนี้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเองครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนผู้มาเยือนอย่างในด้านของวูฟแฮมตันครับสำหรับคู่นี้เองก่อนลงเตะสื่อต่างประเทศหยิบยกและมองว่าเจ้าถิ่นอย่างอาร์เซนอลเหนือกว่าแบบชัดเจนครับสองตุงได้เฮเล็กๆสามตุงครับถึงจะได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาและเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในครับภาพรวมและความพร้อมของทั้งสองทีมสำหรับคู่นี้ครับแนะนำเลยครับเน้นๆหนักๆครับเทหน้าตักไปที่เจ้าถิ่นอย่างอาร์เซนอลได้เลยครับผลงานของอาร์เซนอลในช่วงกระชับมิตรที่ผ่านมาค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดูดีเสียเหลือเกินห้าเกมหลังสุดในกระชับมิตรสามารถเก็บชัยไปได้ถึงสามเกมและวันนี้ยังได้เปรียบที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองครับสถิติในการเล่นในบ้านของอาร์เซนอลเองบอกเลยว่าแข็งแกร่งและก็ดุดันเสียเหลือเกินครับส่วนทีมเยือนครับอย่างในด้านของวูฟแฮมตันเองผลงานในกระชับมิตรที่ผ่านมาจากสี่เกมหลังสุดก็เก็บชัยไปสองแพ้ไปสองครับยังมีปัญหาที่ต้องแก้ไขกันอีกเยอะพอสมควรวันนี้การที่วูฟแฮมตันบุกมาเจอกับอาร์เซนอลน่าจะเป็นงานที่ยากพอสมควรเลยครับอาร์เซนอลเองได้เปรียบที่เล่นในบ้านขุมกำลังตัวหลักๆตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วจนถึงฤดูกาลนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาความพร้อมของทีมสมบูรณ์เสียเหลือเกินวันนี้ในเรื่องของกระแสเองก็เปิดมาค่อนข้างน่าจับต้องครับเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้แล้ววูฟแฮมตันน่าจะไม่รอดครับสองประตูเนี่ยมีให้เห็นแน่ๆครับการันตีเลยไปรุ้นประตูที่สามเพื่อกินเต็มวันนี้เน้นๆหนักๆเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอย่างอาร์เซนอลรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกหนึ่งคู่ครับวันนี้ลงเตะสามทุ่มคู่นี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันครับเจ้าถิ่นอย่างด้านของนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนครับทีมที่เพิ่งเลื่อนขึ้นมาจากแชมเปี้ยนชิพอังกฤษอย่างด้านของเซาท์แฮมป์ตันนั่นเองครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะสื่อต่างประเทศหยิบยกครับและมองว่าเจ้าถิ่นอย่างนิวคาสเซิลเหนือกว่าโจทย์วันนี้บังคับชนะด้วยผลต่างประตูอย่างน้อยสองเมล็ดครับเมื่อนัดดูจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูครับในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมและความพร้อมของทั้งสองทีมครับสำหรับคู่นี้เน้นๆหนักๆและเทหน้าตักไปที่ทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างนิวคาสเซิลเองในช่วงกระชับมิตรที่ผ่านมาถือว่าการเตรียมความพร้อมค่อนข้างสมบูรณ์ก็จริงครับและผลงานโดดเด่นครับห้าเกมในเกมกระชับมิตรสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่เกมครับส่วนทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันเองก็ถือว่ามีผลงานที่ดูดีในระดับหนึ่งในการเตรียมความพร้อมกระชับมิตรห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาก็สะดุดแพ้ไปเพียงหนึ่งเกมเท่านั้นเองครับย้อนกลับไปในเรื่องของ Head to Head เจอกันเนี่ยมักเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลที่ทำได้ดีกว่าแต่ในเรื่องของโจทย์เองมักไม่ค่อยข้ามโจทย์เพราะฉะนั้นการที่นิวคาสเซิลเองวันนี้ครับบังคับชนะเซาท์แฮมป์ตันด้วยผลต่างประตูอย่างน้อยสองเมล็ดถึงจะได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านแล้วขุมกำลังดูดีกว่าเล็กน้อยแต่การที่บังคับชนะด้วยผลต่างประตูอย่างน้อยสองเมล็ดแบบนี้ผมมองว่าเซาท์แฮมป์ตันก็ไม่ใช่งานหมูครับของทางด้านของนิวคาสเซิลอย่างแน่นอนครับประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกเอง เซาท์แฮมป์ตันเองก็พอมีครับวันนี้ถึงจะเพิ่งเลื่อนชั้นเข้ามาจากแชมเปี้ยนชิพอังกฤษแต่บอกเลยครับว่าแย่ที่สุดของเซาท์แฮมป์ตันเมื่อดูจากกระแสภายในน่าจับต้องเสียเหลือเกินครับวันนี้บุกมาแย่ที่สุดครับจะแพ้นิวคาสเซิลไม่เกินหนึ่งเมล็ดแพ้ไม่ข้ามโจทย์อย่างแน่นอนครับให้เน้นๆหนักๆเทหน้าตักไปที่ทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับและนี่คือทั้งหมดของค่ำคืนวันนี้ครับในโลกฟุตบอลของเดอะนัทที่ตั้งใจวิเคราะห์และหยิบยกมาฝากใครที่อยากได้มากกว่านี้ครับเพิ่มเพื่อนเข้ามาใต้รูปโปรไฟล์แล้วมาเจอเจอกันในครอบครัวรับรองว่าชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้เชียร์ฟุตบอลกันแบบมีความสุขครับจะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ